สวัสดีค่ะ
แล้วก็หั่น
คิ้ววันที่สักมาวันที่เท่าไหร่นะ3 4 5 6 7 8 4วันคิ้ววันที่สี่
เป็นทาง
คิ้ววันที่สี่นะคะกำลังลอกเลยค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าทำไม
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ว่าพอตัวอย่างเพิ่นได้เฮ็ดจังได
หน้าก็จะมันๆนะคะ
ที่เกิดเรื่องที่กำลังยิงปืนขึ้นเนี่ยนะฮะ8 นัด
ลอกได้นิดหน่อยนะคะทา
ก็คือพิสูจน์หลักฐานมีการกัน
แบบนี้นะโอเคไหม
ไปเก็บหาพวกปลอกกระสุน
กินได้
โดยนี้เองเจ้าของร้านครับเปิดใจกับทางนัก
จะลอกแล้วเหมือนอะไรก็ไม่รู้
ได้ต้องหั่นให้หมดก่อนนะ
มันต้องบอกคุณผู้ชมนะ
เป็นชอบกินวุ้นไง
อยากชอบกิน
คือกำนันดันมายิงอย่างเงี้ยร้านก็โดนปิดเอาแล้วถามบอกว่าเฮ้ย
มันทำวุ้นส้ม
หรือเปล่าทำไมบอกให้กำนันมีปืนถูกไหม
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะลอกมันจะสวยไหม จะสวยไหมเนี่ย
แต่กำนันหลุดมีปืนเข้ามาก็เพราะว่าไอ้รอบแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาตรวจแล้วเนี่ยกำนันไม่มีปืนหลังจากนั้นปรากฏว่ากำนันไพศาลเองเนี่ยนะฮะคือจอดรถแล้วไม่เป็นที่เป็นทาง
เดี๋ยวจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะว่ามันจะดีไหม
รถใหม่ จังหวะที่สองที่ให้กำนันออก
นี่หน้าสดมากค่ะ หน้าสดมาก
เป็นจังหวะที่กำนันกึ่งแล้ว แล้วกำนันก็เลยแอบเอาปืนเข้ามา
อืม
อันนี้ให้ความเป็นธรรมร้านนะฮะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่กำนันโผล่มาที่ร้าน แล้วก็บอกทำร้านหนูซวยเลย